อันติกเข้ามาอยู่เข้ามาตรงนี้เมื่อเช้า เพราะว่าคณะนั้นเข้ามาแต่แต่ละที่แล้วแต่คนก็จะพาไปไม่เหมือนกันนะ แต่ละคนแต่ละที่เขาพาไปไม่เหมือนกัน ดีจังเลยเนาะประเทศไทยโอ้ประเทศอินเดียเขามีเที่ยวตรงนั้นตรงนี้เขามีแบบสิ่งสำคัญบ้านเมืองเขานะ
เขาไม่ค่อยเที่ยว
เออแต่เขาเขาเห็นทุกวันแล้วไงเขาก็ไม่รู้ว่าคืออะไรยังไง แต่เราเป็นคนไทยเขาโอ้โฮเหมือนกับเราเป็นคนไทยและชาวต่างชาติเดี๋ยวก็อินเดียเดี๋ยวอะไรมาอุ๊ย
เออเหมือนกัน
อุ๊ยเขามาเที่ยวอีกแล้วเขามาอะไรอีกแล้ว
เขาไปไทยเขาก็ไปดู พระแก้ว
อันนี้เป็นอันนี้เป็นทำวัดอยู่นี่เหรอครับเป็นเป็นทำงาน
อ๋อ
ตอนนี้เป็นมันกัน
Thailand right?
ไม่ใช่
สร้างใหม่
ที่นี่เป็นที่นี่เป็นไซเล็กที่นี่เป็นไปคนเป็นทำทำทุนี้เสร็จแล้วก็ไปเห็นทางนี้เหรอครับ
อ๋อใหญ่ๆใช่ไหม อืม
อ๋อย้ายไปอยู่นู่น
จ้าจ้า
ทำสถูปใหม่
จ้า
เนี่ย
ทำมาสูบแบบนี้เหรอสูบแล้วก็
อืม
แค่กร้อย
ทำที่นี้เสร็จแล้วก็ไปเห็นทางนี้เหรอไม่ใช่เห็นทางนี้ทางทางทางนี้ไปแล้ว
อืม อือฮึ
ทางนู้น
ตายนะ